ไปเมือ ไปมิกะ ไปเมือ ไป ไปเมือเฮือน ไป ไปเมือคำ เมือ เมือเฮือน ไป พาลูกมาเลาะมาຫຼິ້นอยู่โฮงฮຽນກະສິກຳ ບ້ານດົງກະແສນ ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ. ມາຍ່າງເລາະຍ່າງຫຼິ້ນຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຮງຮຽນວິທະຍາໄລເຕັກນິກວິຊາຊີບແຂວງຄຳມ່ວນ ແຕ່ວ່າເປັນພາກກະສິກຳ ຢູ່ທີ່ບ້ານດົງກະແສນ ໃກ້ກັບບ້ານນາສະອາດ. ພາມິກ້າມາເລາະມາຫຼິ້ນຍາມແລງ. ໄປເມືອໄປ ໄປເອີຍ. ໄປເມືອ. ນັກສຶກສາພາກັນຫຼິ້ນກິລາອອກກຳລັງກາຍຍາມແລງເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນໜອງປາເນາະ. ໄປເມືອ ເມືອ ເມືອ ຄ່ຳແລ້ວ. ໄປເມືອໄປ ເອົາໄປສົ່ງນ້ອງໄປ. ໄປ ໄປສົ່ງນ້ອງໄປ. ມິກ້ານຸ່ງເສື້ອແດງເນາະ. ໄປ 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 ເຊີນນ້ອງ.
ไป อ้าย เอาไปส่ง เอาไปส่ง ไป เอาไปส่ง มีหยังหลายนะพี่น้อง พาเด็กๆ ย่างเลาะเล่นยามแลงเนาะ อันนี้เป็นค้างหมากบวบกับเครือหมากน็อต ไป ไป ในหนองปลาเนาะ เพิ่นเลี้ยงปลา มีการเพาะพันธุ์ปลานำเนาะ มีปลาดุก ปลานิล ปลาเข็ง และปลาอื่นๆ อีก อยู่ในวิทยาลัยก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ มีปลูกพืชผัก และอื่นๆ อีกเนาะ เป็นโรงเรียนกสิกรรม หรือว่าโรงเรียนเกษตร นักศึกษาที่สามารถมาเรียนได้ก็คือ นักศึกษาที่จบ ม.7 สามารถมาสมัครเรียนได้อยู่นี่เนาะ <laughs> บ่เว้า
แม่ซื้อให้เด้อ
เว้านะ อ้ายเว้าแน่ เว้า เว้า <laughs> ไปเมือไป โอ้โห สองฟากทางนี่ก็ปลูกหัวสิงไคเนาะ งามขนาด ไปส่งน้อง อย่าย้านกัน บ่ย้านกัน บ่ย้านกัน เด็กๆ เอาไปส่ง ไปส่ง <laughs> เอ้ย บ่ส่ง เอาบ่ส่ง บ่ส่ง เอาบ่ส่ง ลุก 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 บ่ให้ บ่ให้ ลุก ลุก หนู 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 ลุกได้ไหม ลุก ไป ไป เมือเฮือนบัดนี้
อย่าคายนะ อย่าคายนะ ว่าอย่าคาย ข่อยหามีอยู่นะ
เออ เฮาว่าไกลซะ โอ้ย
บ่แวะแล้วอยู่ไปจำเลย
บ่มันก็สิบ่ทันออก เพราะว่าเพื่อเขาออกมาเพื่อเข้าไปเลยจ้ะ อันนี้ปัดเข้าไปเลย ว่าไกใส่ โอ้ย
ไปเมือ เมือ
ตายใส่ ตายถืกมื้อถืกเกิด
ถ้าแม่นบ่ตายถ้าดุดหา มันป่าแตก
ไป
แตกนะป่าแตก แล้วจังออก
ไปไต้ไฟเฮือน
โลน แล้วจังเข้าไป อันนี้ก็เข้าไปฮอดหั้นเขามีเจาะ แล้วจังได้เข้าไปเลย มัน
เป็นอย่างเขามักเจาะเนาะ
พบยาน
กินหมากตะกบ
อุ้มกันก็อีเข้าเลยเข้าไป จุดสั่นขน กินหมากตะกบจุดสั่นขน
ไปเมือ เมือ มันค่ำแล้ว
นัดปาดเลยคือหา เจ้าหัน ลงมานะ ลงมาเบิ่งดูค่ะ จักหน่อย อันนี้ค่ะบ่ฮู้เด้ ของแม่เฒ่านะ บายบาย
เดี๋ยวนี้เครื่องมันทันสมัย
บ่มีเวลาไปหาเมียเอาได้ จะบ่ให้เขาเฮ็ดให้อยู่พุ้น หายเขาเฮ็ดให้อยู่พุ้น
โคตรดอก